มาดูบรรยากาศตอน เอ่อก้อนเมฆไหลผ่านดวงอาทิตย์นะเพื่อนนะ มาดูบรรยากาศตอนก้อนเมฆปิดบังดวงอาทิตย์จ้ะเพื่อน ตอนนี้จะจะจับอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะ ว่าเขาจะเคลื่อนตัวออก จากก้อนเมฆหรือเปล่า หรือว่าก้อนเมฆจะเคลื่อนตัวออกจากดวงอาทิตย์หรือเปล่านะคะ เรามาชมความงามของของจุดนี้ด้วยกันจ้ะเพื่อนจ๋ามาชมจุดนี้ด้วยกันนะคะ <coughs> อืมมาชมจุดนี้ด้วยกันจ้ะเพื่อน สวยงามมากค่ะ สวยงามค่ะ มาลงมาถ่ายจุดนี้เราจะมองเห็นอ่าอ่าจุดที่น้ำเข้าไปเพื่อนอู้ยอยากให้ชมจุดนี้จ้ะเพื่อนจ๋าอยากให้ชมจุดนี้มากๆเลยเพื่อนนี่เห็นไหมตรงตรงกลุ่มกลุ่มเมฆหมอกมาจดตรงนี้นะเพื่อนอู้ยมันสวยมากเลยเพื่อนจ๋ามันสวยมันสวย มันสวยมันสวยจ้ะจ้ะเพื่อนอ่าณตรงนี้จะทำให้เพื่อนเห็นว่าก้อนเมฆที่เขาไหลมาบดบังดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็กลุ่มหมอกตรงนี้นะเพื่อน กลุ่มหมอกตรงนี้นี่ มันมามาบรรจบฝั่งได้สวยงามมากเลยโอ้ยเพื่อนจ๋าทำไมสวยอย่างนี้ สวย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  สวยมากๆเลยเพื่อนจ๋าสวยสวยจ้าสวย สวยจริงๆจ้าเพื่อนจ๋าอุ้ยสวยงามเพื่อนจ๋ามาชมด้วยกันค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าแสงสว่างที่เดินลงมาครั้งแรกจะถูกบดบังด้วยก้อนเมฆนะเพื่อนนะจ้าเพื่อนจ๋ามาดู เพื่อนมาดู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 ตรงนี้ เพื่อนจ๋ามาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้จ้า มาดูตรงนี้จ้าเพื่อนจ๋าสวยงามจ้าสวยงามอุ้ยดูด้วยกันช้าๆนะเพื่อนนะ มาดูมาดูอ่าแสงสะท้อนจะอุ้ยเพื่อนหมอก กลุ่มหมอกอยู่บนชายฝั่งตรงนั้นนะคะมาดูกลุ่มหมอกเพื่อนจ๋าอุ้ยเพื่อนจะพาชมกลุ่มหมอกนะคะ อยู่เหนือน้ำทะเลค่ะ อยู่เหนือน้ำทะเล มาชมจ้าเพื่อนอุ้ยดูมันสวยงามมากๆเลยเพื่อนจ๋าเดี๋ยวจะเอาภาพเล็กๆลงให้เพื่อนดูเด้อจะได้เห็นความงามจะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋ามาดูมาดู มาดูมาดูมาดู ความงามจ้ะเพื่อน ตอนนี้ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่ออกจากก้อนเมฆแล้วเพื่อนจ๋านี่ค่ะ จุดที่เราจับอยู่เมื่อกี้นะเพื่อน ก็ขยายให้เพื่อนชมกลุ่มเมฆนะคะ ก็เลยทำให้ภาพที่เห็นไม่เป็นภาพรวมเนาะค่ะแล้วทีนี้จะขอจบตรงที่กลุ่มเมฆกับเห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์เริ่มออกมาแล้วจ้ะเพื่อนอุ้ยเพื่อนจะเริ่มออกมาแล้ว เดี๋ยวขยายให้เพื่อนชมความงามเด้อเดี๋ยวขยายให้เพื่อนชมความงามจ้า มาดูจ้ะเพื่อนมาชมความงามตรงนี้ เพื่อนมาชมความงามตรงนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย ตรงเมฆที่ ที่มันที่เข้ามาตรงฝั่งฝั่งส่งของนะเพื่อนที่มีเอ่อเอ่อโอ้ยเราเรียกไม่ถูกภาษาไทยเนาะก็ไม่ได้ใช้ภาษาบ้านเรานานแล้ว เราก็เลยใช้คำพูดไม่ถูกจ้ะไอเสากระโดงนั่นแหละค่ะเออตรงเสากระโดง อืมเอาเป็นว่าเสากระโดงเนาะค่ะ ตอนนี้แดดก็เริ่มออกมาแล้วเพื่อนแล้วมาดูมาดูว่าความความแสงสว่างของของกลุ่มเมฆที่อยู่เหนือน้ำมันดูงามตามากเลยเพื่อนจ้าดูงามตามากเลยจ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันงามจริงๆ อันนี้มันจะเป็นภูเขาสูงค่ะส่วนนี้เพื่อนจ๋าอืมส่วนที่ทำให้เห็นนี่ มันจะเข้าไปในหลืบเขานะคะ แล้วทีนี้พอออกมานะเพื่อนออกมาออกมาเรื่อยๆ มันมันก็จะไปสู่อ่ามหาสมุทรนะจ๊ะเพื่อนมันน้ำมันก็จะกว้างขึ้นอ่าทีนี้เมฆหมอกก็ไม่ค่อยจะหนาเท่ากับในจุดนี้นะคะ จุดนี้จะเป็นภูเขาสูง พอออกมาเรื่อยๆเพื่อน ออกมาเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆจ้ะอ่าเมฆหมอกก็จางลงจ้ะเพื่อน เมฆหมอกก็จางลง แล้วก็จะมองไม่เห็นอีกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะกลับมาสู่บริเวณสะพานนะเพื่อนนะ บริเวณสะพานจ้ะ เห็นไหมเพื่อนอุ้ยแสงสะท้อนของตึกในเมืองนะเพื่อนระยิบระยับอยู่ในน้ำนะคะ คลิปนี้ขอจบตรงนี้นะเพื่อนนะ ความแตกต่างระหว่างเมฆหมอกกับสะพานจ้า